สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี FC ทุกคนพี่น้องคุณเขามาส้มสองยายเงิงพี่น้อง ตอนนี้ซาซุยก็บอกใจกำลังเดินทางถึงเรือนแม่ใหญ่พี่น้องเลย จะขึ้นไปดูอาการพี่น้องจักว่าอาการเป็นจังไดเนาะนี่พี่น้องเพื่อนล้างพี่น้องว่าสวยนะ
อืมล้างมือสิ
มึงแม่ล้างมือนะ
ล้างมือก็ไปล้างมือหาบ่แล้ว
อืม ปกติบ่แหละ
เออ
เบิ่งหาท้องแล้วนะยาย
เออถ้าคนนั้นน่ะท้องอะไร
ธรรมดาหันเลย
อ
ของเราใหญ่แต่เก่าเนาะ
ืม
เออของท้องแต่อยู่ที่แห้งแต่สะ
หาแข่งคา
ปกติหน้านุ่งส่งน่ะดึงขึ้นบ่ได้
นะแข่งคากับเหี่ยว
หน้าแข้งขาก็บอกว่าน้อยบ่ได้เหลือมาเมาคือตะกี้ได้ของคนท้องใหญ่แต่เก่าเนาะอยู่ที่แห้ง
ของใหญ่แต่เก่า
ปกติล่ะพี่น้องบัดนี้
อยู่ดีแห้งนะฮี
เหมือนปาฏิหาริย์เนาะ
อืม
คนละเจ็บเอาเลย
ตัดเนาะเอามีมีตัดนะตัด
โอ้ย ขนาดหนาเรากลับมาสีเดิมเลย สีเราธรรมดาเลยนะเรานะ
แต่เราบ่มักบ่จ้ะ
เนาะหน้าตาเรากลับมามีสีมีสันเลย
ตัดบ่ผมอืมเราอะถ้าตะเก็บคือกัน
ให้ให้ตัดให้เรานะ
ว้ายพี่น้องเอ้ย
บ่มีมีตัด
เนี่ยพอเต่าซองไม่ตัดเป็น
ซอยออกแล้วแล้ว
ฮะ
ให้พอเต่าซองได้ตัดให้
บ่มีมีตัดบ่
ตา
ผู้ส่งมาตัดเอาหายลาพ่อประมาณ
ตาเราก็มึนได้คักแหละ
มื่นคัก
อืม
นี่เออมาตัดขาเดียวมันสิพอข้าวยังอ่ะ
หึ อืม
เออไปไปฮิปตามีตัด
บ่ใหญ่เด้
อีพ่อ
บ่มี
มีตัดไผมีมาตัดผมให้เราน่ะ
นี่ท่อนจังว่ามีประจักถามมึงดู
เออ
ไปซื้อเอาโลดนะ20บาท
อืมซื้อเพื่อนไป
นั่นบอกคงเลย
อ่า
ซื้อกันรถพอ
ไปซื้อเสียงดวง
มีตัดนะมาใหายปลูกซองนะตัดเอาใหายเหล้า
มันจะสบายเนาะเบาหัวเบา
แช่เครื่องเมียนได้นี่ก็แช่เออซักเครื่อง
เบาหัวเบาหางเหล้าอีกบ่ได้วิ
แม่นอีได้ผู้เขาว่า
แล้วก็ขึ้นมา
นิ้วหยือ
อ่าอีไปพอ
อ
ไอ้พ่อ
ไปซื้อเอา
ืม
นะไปซื้อเอา
ข้าวเดียว
ขนาดนะ
เก้าบาทหนึ่ง
มือตีนเรามันเหมือนเดิมบ่เลย
ใหญ่ใหญ่แพงเด้อมันละเอะ
ตอนแรกก็ซื้อเอาแล้วมีตัด
คือเก่าบ่แล้วพี่น้องกลับมาอยู่สภาพเก่าแล้ว
อ่าหน้าตาเลยเดี๋ยวขึ้นจะ
หน้าตาสีสัน
ยามหัวกระเหี่ยวพุ่นเนาะ
กินข้าววัดจานหนึ่ง
กินข้าวบ่จานหนึ่ง
อืม
อืม
คือนี่ก็ข้าวบ้านนี่ก็กิน
ไปไปซื้ออาวัน
กินข้าวเบิดจานหนึ่งว่าซั่น
อืม
หน้าหน้าซีน่ะพอออกหน้าผากเรากลับมาคือเก่าแล้ว
อ่า
เอากระสอบไปทองแล้วบันนั้น
ส่ำหน้าเราบ่
สีหน้าเราซื่นไหน
บ่น้ำตา
อือซื่นแหละ
เมื่อวานนี่นะมื่นตาบ่ได้เนาะ
มักพุกสำเร็จพันเลย
อืม
อันนี้เรามื่นตาได้ไหน
<laughs> อาบ่คิดบ่ฝันเนาะ
เพราะว่าแบบเป็นยุงหูดัง
เออ
เจ็บดัง
มันบ่ได้เออ
จากที่นอนลงแบบบ่ได้กินข้าวกินน้ำสี่ห้ามื้อเนาะ
บ่
โอ้ย
อ้าว
จากที่ทรมานไผสิไปเว้าว่าหยัง
เพื่อจานละ
เนาะ จากที่แบบว่า
อืม
เออรู้จักคันอีกเนาะพ่อใหญ่
ฮะ
รู้จักคันหัวอีกแหม
หูจักขั้นหัวจักเจ็บ
โอ้ย
ที่บอกอีพ่อไปบีบดังล่ะ
บีบดังแล้วอะเจ็บ
ไปบีบดังวันแห้งคุ้ยแล้วเราเราเจ็บ
อืม
เราหูจักเลยจักไปซ้ำหมด
เบิ่งแหน่พี่น้อง
มันน่ะตีมืออันมือละก็คือธรรมดาเลยเนาะ
จำเก่าเนาะ
เห็นกระดูกกระเดี่ยวก็ได้
ปกติมื้อละหัน
ไปพี่น้อง
เออ
เหี่ยว
สิตายแล้วทางนั้นก็
ห่วย ตัด
อืมอืมเลารู้จักคนแล้ว
หน้ามาสวยหนา
จักบ่ได้แล้ว
บ่
จื้อได้จื้อได้
อืม
เอาตาบ่เบิ่งหาแม่เป็นอะไรมันไก่บ่
ว่าแล้วตอนนั้นมันจะมีคือเรื่องแห้งหนาอะไรได้เพื่อไปเพื่อ
อืมแบบ
เราเฮิงป้าก็ซื้อ
คือว่าเปลี่ยนเป็นชี
อืมมันมันมันจะคล้ายๆสีธรรมดาแล้วนะเออ
เออมาแล้วก็มาตะบิดเคี้ยวกับ
ธรรมดาเบิดแล้วนะ
เจ้าสิซ้ำหนานางฮิป
เออ เออ
เออก็เอาไปเอามา
หน้าเรามันออกคล้ายๆธรรมดาแล้วบัดนี้
มันเก็บเหลืองกว่าเนาะ
ยิบยังเรืองกว่าเราเนาะ
เออ
อืม โอ้ย คันบ่เป็นหยังก็ถือว่าหากยังเนาะ บุญเรายัง
แม่น
อืม
นะยัง
เจนางเด้อ
หากยัง
ในนางน่ะ
อืม
นั่นนะตีมือแล้วก็เห็นเสร็จเลยมันจะดึกมา
ปกติเลยเด้
มันปกติ
ปกติเบิด
แม่ทวด
อืม
เลยน่ะ
ข้าวน่ะนะแม่ทวดกำลังจนเลื่อย
ได้ปลาสามตัว
เออ
หายใจจนว่าจนเลือดจน
มันบ่ใหญ่ อา
ในน้องน่ะ
เลือด
ในหนองได้น่ะ
พญาพามอันจักแม่จักปีพญาพาม
อืมคันปลาจีนน่ะปลาจีนน่ะใหญ่อยู่ปลาจีนน่ะ
ใหญ่กล้วยคอนโคกเม
มันบ่อยากง่าย
อืมคันปลานี่น่ะมันบ่อยากใหญ่จักมันเป็นหยัง
กี
เศร้าแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ใหญ่เศร้าแล้ว
อืม
เอามือตั้งไว้
หน้าก็ซื่นแล้วหน้าตาก็
หน้าก็ชื่นสร้างได้
ตาเราก็ปกเกือบปกติแล้วนะ
สีตาแล้วก็บ่ได้เสาได้ชูนเนาะ
อืม หรือว่าจั่งใด
เฒ่าแล้ว
หรือว่าจั่งใดก็ต้องรอเบิ่งไปอีกพี่น้องเอ้ย
สับไม่ได้เราไปหาเห็นเนาะแต่เก่าก็ได้ตอกเราพวกแรก
ยังบ่ได้ไปไกลแล้วจักเทื่อ
วางได้
ตอกไง
วางว่าสิไปวางนี่บอกตัวเองกับไข่ไปบ่รอดว่ะที่ว่าสิย่างไป
อืม เฮาคือกันเลย
ไปโลไข่โลด
ลายมือแล้วบ่ได้มา เจ็บแขงเจ็บขาเจ็บกระต้นกระโต
โอ้ปรากฏว่าหัวนี่ก็คือมันสิง่ายไป
ลงยังไม่ได้ลุก
ไปแล้วอีกก็ปีกไปอีกก็ปีกไปหับนอน
อืมหากยังเมื่อยอยู่ยังนอน
จากนอนบ่
บ่แม่นเมื่อยแล้ว
นั่งแต่เช้าผู้ใดนี่
นั่งแต่เช้าๆก็ได้
หึ อืม
เออ ตื่นนอนมาแล้วก็นั่ง
ตัดตดบ่
ลูกเอง
ตัดผมก่อนจะนอน ตัดผมงามๆนี่ดอก
ตัดผมซะก่อนอีแม่จังนอน
ตัดผมให้เรา
นี่ เด็กหัวได้ตัดซะก่อนเราก็อยากตัดอยู่ มันมัดแล้วก็วีเจ็บ
นี่นี่ปลานี่นะ
นี่นะเอาไปเฮ็ดได้ล้านดูแม่
ต้องวีมันบาด ต้องวีมันตัดออก
อีเพาะ น่ะอีช่วย
ไว้เอาสิว่า
อยากไปหาเห็ดแล้วบาดนี้
แต่ละปีเนาะเราไปหาเห็ด
อ่า
ไปหนังคุยเอานะฮะเมื่อย
เราบ่ได้อยู่แล้วถ้าเฮ็ดออกจากเราไปอยู่เพื่อน
มันก็สิยังดอกน้อยอยู่นะ
มันหักก็ออก
ก็บ่ได้ได้จำผมมือ
มันหากออก
อืมสัน
อ่าฉันเกาะตัวมือ
เขาครัวดอกจะเห็นครัวเบิ่งก่อนหน้าวะ
อ่านพากันมาตลาดร้านค้าน่ะเฮ็ด
อยากใส่สิ้นแล้วได้บัดนี้
เฮ็ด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 ดอกจะไปเดินกลับไป
อ้าว อันเขาอันถาดลูกอาศัยไปเอาอยู่
อาบแล้วต้มน้ำหวด
หากยัง
ดงน่ะ
นะ
บ่ค่อยนะเนาะยังแบบ
กระตาหนึ่งเฮ็ดเผิง
เงิกๆอยู่
เออเฮ็ดเพิ่น
เฮ็ดเผิงดอกใหญ่
ของหาก็ได้สติกลับมา
เมื่อเมื่อ
ตีน
มาก้อยน้ำ
ตีน
มา
เนาะ
ใหญ่ๆเลย
มาไปซื้อเมื่อมันชื่อนั่นพากันซื้อเมื่อน่ะกินเฮ็ดเพิ่นนะ
เนาะอาบ
เอ้า
มาว่าเนี่ยมีแต่เฮ็ดโง่
โอ้ยยายเอ้ย
ไปเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ละปี ยายบ่ได้อยู่เลย้
โอ
ฮะ
ไปหาเห็ด
ไปแล้วฝนตกแดด
ไปแล้วเฮ็ดออกจากที่สิได้อยู่เนาะ
หามาขาย
ตาหอยสอกจึกจึกจักจักไปเลย
พอขายก็ขายพอแกงก็แกง
เช้าไว้ไว้
พอให้
ไปหาเห็ด
แข็งแรงไวๆเลยจั่งไปหาเห็ด
อืมมันมาทานเฮ็ดเด้อ
เช้าไว้ไว้ไปหาเห็ดเพาะกำลังออกได้
เออบอดจะคุยนะคะไปคุยเบิกเห็น
มันมาทานหา
ไปสิยังอันนั้นอยู่ดอกเนาะยังสิลึงสังลางอยู่
อืม
โอ้ยเศร้า
อืม
ตัดผมใหม่ เออนกมาเด้อซ้ำกับโปรดมาแล้วตัดผมใหม่
โอ้ย
แต่ตันเลยยุบจ้ะอ่า
แต่ตะโลน้อง
เฮ็ดตะโลเล่าได้จะกระได
แต่โลกมันหมอนจ้านะพอผมมี
อืม
มักอันนี้
อันแทกนี่เด้ออันตัดปวด
นี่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 
อืม
เออเอานั่นเอานั่นชวดกับไปตัดลงมันลงหาแล้วก็พุทธะแล้วก็จับพื้ไว้อันมาแล้ว
อืม
โอ้ยบกคุ้มกับบ่พี่เอาเลยว่ะ
ก็
โอ้ย
ยับอีก
ตัดผม
โอ้ยไง
มันบางใครอยากถ่าย
โอ้ย
ลบลบก็ยืนเฉยอยู่
แล้วสิก่อน
นั่งลงหน่อยหนู หนู
อันบ่มีส่งเลยบ่
หนูเอ้ย
ก็มีแล้วก็มันแปลง
น่ะบ่ที่เพิ่นเด้อค่ะ
หนูใส่
ตัดมันเหียนที่ก็จะแปลงเป็นทรง
หนูเอ้ย
หูแล้วเอาไว้แล้ว
นูนูก็บ่เป็นนู
อืมนี่แหละ
มันจะมาขึ้น
ฉะนั้น ฉะนั้นอย่าเว้ากับพ่อใหญ่ หนู นั่งลงหน่อยหนู หนูนั่นแล้ว
หนูนูก็เจออยู่วะ
เรื่องจังหวะบากเอาไปว่าหมอนี่
จังหวะเรา
คนเด้อคนเด้อยุบออกคนเด้อยิบยิบ
หนูใจพี่น้องเอ้ยบ่บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกพี่น้องอันสิเว้านะคือบอกให้หนูใจนั่งลง
มีตัดก็ดวงน้อยแท้ๆเนาะดวงใหญ่ก็บ่เออ
เอาเด้อส่งผมใหม่
โอ้ยแปลงทรงผมใหม่ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยไผก็ดีใจเนาะ
ทรงผมใหม่
เอาหมดเสียง
เห็นเราลุกมานั่งนั่นนี่เนาะ
ตัดผมเสียงเกิดเขาเอิ้นผู้ชายทำนอก
มีเสียงหัวมีรอยยิ้มแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
อ่า
แม่นเราสิบ่ได้อั่นหมุนมัดกับผมเนาะ
แม่นผมนี่เนาะ
แม่น อืมเปลี่ยนทรงผมให้เรา
ตาก็สบายเนาะ
อืม
เนี่ย คือเพิ่นน่ะดิ
อู้สร้างนี่เนาะเอาดีๆเด้อสร้าง
เสียซื้อนะ
อย่า โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดซ้ำปวกกัดได้อสร้างเอ้ย
นี่
เกือบหนีบหูว่าซั่น
เอามันหูไปหูใหญ่กับ เอาออกน้ำแล้ว
แต่มันเศร้าวะ
สู้ตัดผมใหม่
เปลี่ยนทรงผมใหม่เป็นคนใหม่
หากระลูกมาหนังว่าเป็นยุคหูดังเหมือนกันเจ็บ
อืม
เจ็บแต่หูดัง
ยายเงิงก็ตกใจเพิ่นบ่เห็นชอตึกปลาปลาไปให้แม่ใหญ่ก่อนเด้อห่วยอยากเข้าแล้วบ่เพิ่นว่าบ่อยากนะลุกมานั่งกินเถินอยู่ตายว่าซั่น
ใคร
อีแม่
แต่ก็ดีใจเลยเนาะ
หวาย สุดยอดดีใจอยู่นี่แหละคันว่าลูกมาแล้ว
พ่อใหญ่แฮงยิ้มอยู่แต่เช้าๆอยู่
มาหยอก
โอ้ยยิ้มแล้วก็มีแห้งแล้วเนาะ
โอ้ยลวง
เมียลูกสำดีแหละ
แล้วก็มาหยอกได้แล้วก็มาอยู่หูดัง
แต่มื้อวานเรายังรู้เรื่องแล้วพ่อใหญ่บอกเราอย่านอนขวางเด้อแล้วเออเบิดแฮง
บ่
หวายอย่าขวางเด้ออย่าขวางเด้อเออล่ะเออเออเบิดแฮง
กับกับผู้ใหญ่น่ะบ่ค่อยถือกันดอก
เออ อยากให้แม่สิทายให้เบิ่งตัดผมให้แม่ใหญ่เด้อดิเออกินข้าวแม่มาแล้วสดข้าวเป็นเบิดถวยบ่
อันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากตัดเองบ่ผมนี่
เราว่าเราก็
พอแล้วถามเพิ่น
เออ ตัดบ่ผมบ่
เออเหี่ยวบ่ได้ได้ตีมือกับท้องก็เหี่ยวแล้ว
ตัดบ่เพิ่นบ่ตัด
ยัง
นั่น เออ ตีมือพะกะนะเหี่ยวปะตาวขนาดนั้น
เราตีนตีตีน
อืม เหี่ยวเบิดขนาดนั้นเป็นทงตลอดอยู่นั่นกินข้าวแม่มาแล้วสดข้าวไปด้วยว่าแล้วอยากให้เบิ่งน้ำกันจะดอกขนาดพอสู้ว่าตัดผมมาให้ตัดบ่ตัดแล้วอะเจ้าอีพออีพอหรือว่าบีบดังแล้วกล้วยแล้วโอ้ยเจ็บดังแล้วอะอีพอก็จะเป็นแห้งอยู่ว่ะบีบดังแล้วกล้วยแล้วเจ็บดังแล้วอะเออบ่เช้านี่ก็บีบบีบมันแห้งเออเออได้ละพอสู้พวกเราว่าตัดเราลำบากเราเว้าเที่ยงได้
อันนี้ทุกไปพลาด
เราเจ็บเฮ้ยของเราเจ็บ
มีหูแล้วตกใจแล้วก็ได้
เออ เออ
มีความรู้สึกแล้ว
ลูกหลานก็ยิ้มแย้มแต่ละคน
เราว่าตาเรามัน
โอ้ย
ดีใจ
ยากมันเจ็บนี่มันเจ็บเราหูนี่แต่มันสั่นๆคือของแม่อร่อยนะเออ
ได้ก็งามเลย
เออนั่งแต่ตื่นนอนคืออีพ่อว่าลูกมาแล้วอยากกินข้าวเลยอีพ่อหุ้งข้าวแล้วก็บ่ทันก็อีฮิตป้อนมากินหลวยหลวยกินเบิดเรือน้อยหนึ่งในจานน่ะ
ลูกเต้าก็เริ่มหลั่งมาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแล้วมาเบิ่งช่วยกัน
เดียวกับเข้าเดียว
อืม
เบิ่งคนล้มลุก
ไปก็ดีใจเนาะแม่ใหญ่
ดีมุกดีใจแล้วมานี่เด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนี่แล้ว
เฒ่ามาเนาะโอ้ย
คนล้มลุก
อืม คนล้มลูก ไปก็มีรอยยิ้ม
ล้มมา ใครก็มีห้อยยิ้มห้อยอันนั้นแหละเนาะ
ธรรมดาไปล่างแล้วลูก
เล็บเล็บจนว่าถอกน้ำเป็นปากกะไหลพื้นเลย
ยัง ป๊าดโธ่แม่ใหญ่คนใหม่คืองามแท้เนาะบาดนี้ใหญ่เอ้ยใหญ่
แล้วคือยังบ่เห็น บ่ได้
โอ้ยน่ะ
เออ
ได้ยินเสียงหะโย
แล้วก็มากก็จริง
บ่เห็นน่ะ
น่ะคอแค้นแล้วก็เหี่ยวคอแห้งอยู่เนาะ
เหี่ยวเบิดแล้วเด้ปกติแหละ
เออธรรมดาเลยนะ
อืม
เอาเสือนหัก
ว่าโอ้ยผมสิเอาแพ้เสร็จออกเท่าแน่
เอาแค่หน่อยมากนี่
โอ้ปกติแล้วบาดนี้
เออขอแค้นก็ธรรมดาเลยเนาะนะ
แล้วงาม
โอ้ยใส่เสื้องามอีกบาดนี้
เป็นย่าน เป็นย่านสะดวกอยู่
อ
เออื
ม
ปกติแล้วไผว่าได้ใด
ปกติแล้วบัดนี้
นะ ล้างตีนล้างมือก็เป็นเฉดเป็นเอ็นเลยเนาะอ่านั่นน่ะนักโอจักเฉดหน้าเฉดตาไปจากว่าได้แต่ว่า
อืมอืม โอ้ยไข้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมารอชมไปนำกันอีกพี่น้อง
ตัดผมดอกทุ่มจะมันมา
หลังจากมื้อนี้ไปสิเป็นจั่งใดมารอเบิ่งอาการนำกันไปอีกเด้อพี่น้อง
จะมาคือคักแต่ได้
อืม
เออตะกี้มันไข่มันยังเลยอันนี้คือธรรมดาแล้วกัน
อื
เออ
ม อืม
อยากนอนบ่
ขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านพี่น้อง
ขอบ ขอบคุณหลายๆเนาะอ่า
อ้าว
อยากนอนอยู่ได้
เรียกไป
ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนที่ให้กำลังใจยายเนาะพี่น้อง
อยากนอนอยู่นะ
ส่งกำลังใจให้เขามา เป็นเท่าใดร้อยเท่าใดพันเท่าใดหมื่นเท่าใดแสนเนาะพี่น้อง
ไปตบซะก่อน
อ่าอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ยยายก็ลุกได้แล้วพี่น้อง อาการต่อจากนี้ไปก็มีแต่มารอเบิ่งรอลุ้นไปนำกันเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ร้อยดอกพี่น้อง แต่ว่าไข้หั้น
ให้กินน้ำ
เออน่ะเราน้ำลายอยู่บ่ดังแล้วนะ
ก่อนดัง เจ็บบ่
ได้ยังน้ำลายอยู่บ่ดังมันแห้ง
เว้ย
พ่อใหญ่เฮ็ดก็ลา
เจ็บ
ขนาดบ่ให้ได้ยักจมบ่เลย
ดีเลยแม่ยังบ่หายแล้ว
มันเจ็บนี่แล้วเราก็ได้ก่อนที่จบแล้วก็ได้
พ่อใหญ่หยอกซื่อๆ
พ่อใหญ่ยอก
ใหญ่เอ้ย
พ่อใหญ่ดีใจเจ้าลูกแล้วกันได้บีบดังเจ้า
เลาหยอกซื่อๆ
ดีแล้วแม่ยังบ่หาย
เออ เออเว้านำแหน่หยอกซื่อๆเฮ้ยเอ้ยบ่ได้เฮ็ดให้เจ็บให้ปวด
เราระวังดังเราเลย
อย่าเฮ็ดอีก เพิ่นหยอกเมียเพิ่น
เราเงือกไปเป็นสิเราจะนอนแล้วเงือกไป
อุ้ ยพี่น้อง
นอนได้บ่ะ
เออสินอนพี่น้องไปตัดผมแล้ว
อ่า นอนแต่เทื่อแล้วดังแต่เช้าเนาะ
พ่อใหญ่เพิ่นก็ดีใจเนาะเพิ่นก็อยากหยอกเมียเพิ่นบัดนี้
แม่น
เป็นเก้าโมงครึ่งสิบโมงเลยนั่งเดินเช้าไปตื่นนอน
พูดได้บ่
อืมสิเอานอนแล้วอยากนอนแล้วพี่น้องลูกนั่งแต่เช้าพู้น
เอา
ดีแล้วแม่ยังบ่หาย อีบเอาขาคุณเอาขาคุณน่ะ
ย่อแข้งแม่
โอ้ย
กูกัน
ย่อทางเนื้อมือเอา
คนเฒ่าแล้วเว้ยเนาะ
โอ้ย
อืมเว้ย
น้ำธรรมดาละแข้งมันก็ได้เนาะ
อืมแขกธรรมดา
ธรรมดา
มันก็ที่เบื่อเหมาะเหมาะเดี๋ยวมันเหี่ยว
เพิ่นนั่งหัวเข่าจนโต
นอนแล้วแม่นอนเอาลง
อ่าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จะได้ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกค่ะ
เอาลง อย่าครึ่งอย่าครึ่งปล่อยลงโลด ปล่อยลงโลดจีจีครึ่งแล้วให้ปล่อยลง
มันมันหนาวเลยเลยมันหนาวเลยเลยก็สินั่นแน่อันมันฮ้อนนั่นมันฮ้อนแล้วมันขึ้นฮ้อนแล้วขึ้น
เรายังครึ่ง
บ่บ่มีบ่มี
พันนะมีไข่มีหยกมือพัก
รอเบิ่งอาการนำกันพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นจั่งใดจักสิจั่งใดก็ต้องรอเบิ่งนำกันพี่น้อง เนาะเราก็ยังบ่ทันให้เต็มร้อยเนาะพ่อใหญ่
ถอยเลยเนาะ
อืม รอเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามต่อไปว่าอาการแม่ใหญ่ต่อจากมื้อนี้สิเป็นจั่งใดเนาะ
ดีแล้วแม่ยังบ่หาย โอ้ตัวดีดัง
สำบายดีพี่น้อง
มาประเทศเพิ่นนี่